สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะพบกันอีกเป็นประจำเช่นเคยนะคะและสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมีปุ๋ยดีๆนะคะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะคะสำหรับที่จะบำรุงต้นไม้นะคะและสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมาบำรุงคุณนายตื่นสายนะคะซึ่งคุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะออกดอกบานสะพรั่งนะคะแล้วทำยังไงนะคะแม่วีจะมาให้ดอกของแม่วีนะคะหลุดร่วงเลยค่ะบำรุงให้ลำต้นแข็งแรงใบเขียวงามนะคะอ่าแล้วแม่วีจะใช้เป็นสูตรไหนนะคะ เราก็ไปเริ่มทำเลยค่ะ วันนี้แม่วีก็จะพาคุณผู้ชมมาดูคุณนายตื่นสายของแม่วีอีกแล้วนะคะ สำหรับต้นคุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะอ่าก็จะมี หลากหลายสีนะคะสีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่เลยจ้ะมีสีแดงสีขาวนะคะแล้วก็สีชมพูบานเย็นเข้มนะคะสวยงามมากเลยค่ะ นี่สีโอรสก็มีนะคะนี่ กระถางเดียวนะคะก็จะมีหลากหลายสีให้แม่วีชื่นชมนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า สำหรับคุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะ อ่าแม่วีจะไม่ยอมให้คุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะ หลุดร่วงโรยไปเลยนะคะอ่าไม่ไม่ยอมเลยนะคะแม่วีไม่ยอมค่ะ จากนั้นนะคะแม่วีก็จะมา บำรุงคุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะไม่ให้เหี่ยวนะคะ ให้มีดอกสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะดอกไม่หลุดร่วงนะคะบำรุงให้แข็งแรงนะคะดอกแข็งแรงโตเร็วดอกใหญ่ดอกโตนะคะให้ใบมีเขียวงามเลยจ้านี่เลยจ้ะโอ้โหนะคะ แม่วีก็ ชอบมากเลยค่ะ สีสันของคุณนายตื่นสายนะคะ นี่สวยงามนะคะ แล้วจะ แล้วแม่วีก็จะใช้ปุ๋ยบำรุงสูตรไหนนะคะ เราไปเริ่มทำเลยค่ะ สำหรับสิ่งที่แม่วีจะต้องเตรียมนะคะแม่วีก็จะใช้เป็นไข่ไก่นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะใช้เป็นไข่เป็ดก็ได้นะคะสำหรับไข่นี้ก็จะมีแคลเซียมสูงนะคะบำรุงให้ต้นไม้ของเรานะคะ ออกดอกเยอะออกดอกดีนะคะต้นไม้แข็งแรงโตเร็วนะคะวันนี้แม่วีก็จะมาบำรุงคุณนายตื่นสายนะคะเพื่อทำให้ออกดอกเร็วออกดอกเยอะนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะคุณผู้ชม น้ำซาวข้าวนะคะก็จะช่วยทำให้ต้นไม้โตเร็วแข็งแรงนะคะมีดอกและมีใบที่แข็งแรงสวยงามนะคะลำต้นอวบแข็งแรงเลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ะน้ำซาวข้าวอย่าทิ้งนะคะคุณผู้ชมสามารถรดได้ทุกวันเลยนะคะอันนี้แม่วีก็เก็บตอนเช้านะคะตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะก็จะได้ปริมาณนี้นะคะสำหรับที่คุณผู้ชมมีมากมีน้อยก็ใช้ตามปริมาณนะคะ อ่าถ้าคุณผู้ชมไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะ สามารถ ใช้นมจืดแทนได้เลยนะคะ ต่อไปแม่วีก็จะมาเริ่มลงมือทำเลยนะคะ เดี๋ยวแม่วีก็ต้องตอกไข่ก่อนเนาะตอกไข่ใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะคะตอกไปเลยค่ะ ให้คุณผู้ชมนะคะคนคนละลายนะคะไข่ให้อ่าละเอียดเลยนะคะ ตีให้ละเอียดเลยนะคะ เมื่อเราตีให้ละเอียดแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ะ อ่า ให้คุณผู้ชมนะคะบีบเปลือกไข่ไปด้วยนะคะบีบใส่ไปเลยค่ะ นี่ เปลือกไข่นะคะก็จะช่วยไล่มดไล่แมลงนะคะ บำรุงต้นไม้ของเราให้โตเร็วด้วยค่ะ นี่ไล่มดไล่แมลงไปในตัวด้วยนะคะนี่ค่ะ จากนั้นเราก็นำมันผสมกับน้ำซาวข้าวเลยนะคะ เราคนผสมเลยค่ะ คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นเราก็นำไปบำรุงคุณนายตื่นสายนะคะ เพื่อเร่งให้การออกดอกเยอะๆนะคะดอกไม่หลุดร่วงง่ายนะคะนี่ค่ะบำรุงให้โตเร็วแข็งแรงด้วยนะคะนี่ค่ะ เมื่อคนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำไปบำรุงต้นคุณนายตื่นสายได้เลยค่ะ ดอกสวยๆงามๆแบบนี้นะคะอย่าให้หลุดร่วงนะคะบำรุงไว้เลยนะคะคุณผู้ชมด้วยสูตรนี้เลยนะคะนี่เลยน้ำซาวข้าวกับไข่นะคะบำรุงไปเลยค่ะดอกไม่หลุดร่วงง่ายนะคะออกดอกเร็วออกดอกเยอะออกดอกเต็มกระถางเลยค่ะราดรดไปเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ะ ดอกของเราก็จะแข็งแรงใบแข็งแรงลำต้นแข็งแรงนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะใช้บำรุงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเลยนะคะ บำรุงบ่อยๆได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ นี่เลยจ้ะ สำหรับน้ำซาวข้าวนะคะคุณผู้ชมมีนะคะก็ รดได้ทุกวันเลยนะคะคุณนายตื่นสายของเราก็จะมีดอกที่สวยๆงามๆนะคะ ไม่หลุดร่วงนะคะมีให้เราชื่นชมตลอดทั้งปีเลยนะคะ ด้วยสูตรนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วนี่เลยนะคะสำหรับที่แม่วีบำรุงไว้นะคะคุณผู้ชมนี่จ้ะ นี่ดอกใหญ่ดอกโตนะคะดอกมีสีสันสวยงามมากเลยค่ะเต็มกระถางเลยนะคะคุณผู้ชมนี่จ้ะบำรุงไว้ก่อนๆนะคะนี่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะคุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะออกดอกเยอะบานเต็มกระถางเลยนะคะดอกสีสวยมากเลยค่ะลำต้นก็อวบแข็งแรงนะคะนี่ คุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้ไปบำรุงคุณนายตื่นสายได้เลยนะคะนี่เร่งดอกเร่งผลเร่งใบนะคะให้อวบแข็งแรงนะคะ นี่เลยจ้ะเร่งดอกเร่งผลนะคะนี่เลยค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับสูตรนี้นะคะเป็นสูตรง่ายๆนะคะที่เราใช้อุปกรณ์ภายในครัวเรือนของเรานะคะนี่เลยค่ะเป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะบำรุงต้นไม้ของเราให้แข็งแรงโตเร็วนะคะดอกไม่หลุดร่วงออกดอกเยอะนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะคุณผู้ชมชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ